โอเคครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการทำครีมขัดเครื่องเงินจากของใช้ที่มีอยู่ภายในบ้าน ก็เป็นของที่เราหาได้ภายในบ้านนะครับ เช่นหนึ่งก็มีครีมหน้าขาว น้ำส้มสายชู น้ำมันมะกอก ครีมหน้าขาวเนี่ยเราจะใช้ประมาณ สามสิบ กรัม น้ำส้มสายชูนี่ห้ามิลลิกรัม น้ำมันมะกอกก็ห้ามิลลิกรัม ส่วนอุปกรณ์อื่นๆที่เราหาได้ภายในบ้านของเราเนี่ยมันก็จะมีอ่าอย่างถ้วยพลาสติกสำหรับผสม ช้อนพลาสติก สำลี อ่ากระปุกเก็บครีม กระปุกเก็บครีมนี่ก็คือจะหาได้จากครีมที่เราใช้หมดแล้วทั่วไปนะนำมาล้างแล้วก็ไว้ใส่ครีม แล้วก็การล้างขั้นตอนสุดท้ายก็จะมีน้ำยาล้างจาน แปรงสีฟันที่เราไม่ใช้แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ถ้วยล้าง ถ้วยล้างน้ำยากับถ้วยล้างน้ำเปล่า ก็สองถ้วยที่เราต้องเตรียมเอาไว้ แล้วก็เรามาดูเครื่องเงินที่เราจะมาล้างกันครับ อ่าเป็นสร้อยนะครับ สร้อยเนี่ยที่เราใส่เนี่ย อันนี้เป็นโลหะเงินนะครับ เป็นสร้อยเงินที่นิยมเนี่ย ตอนนี้คือเราจะเห็นว่ามันดำมาก ตรงเนี้ยเราสามารถทำให้มันขาวได้ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะขาวด้วยครีมขัดเครื่องเงินได้ยังไง เรามาเริ่มต้นกันที่การผสมครีมก่อนนะครับ ก็เริ่มต้นจากครีมหน้าขาว เรานำใส่ถ้วยพลาสติก เพื่อที่จะผสมแล้วก็น้ำส้มสายชู น้ำมันมะกอก ตอนนี้เราก็จะมาตี ตีให้ครีมกับน้ำส้มสายชูน้ำมันมะกอกเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยนะครับ วิธีการตีตีก็เหมือนอ่าทำสลัดอะไรพวกนี้นะ ตีไข่แดงตีอะไรพวกนี้ ง่ายๆครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าตีเสร็จแล้วเนื้อครีมเป็นยังไง นี่เป็นเนื้อครีมที่เราตีเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็แค่นี้เองเราก็จะสามารถนำมาขัดกับเครื่องเงินได้แล้ว ตอนนี้เราก็จะเอาสำลี ลงไป ชุบที่ครีม เพียงนิดหน่อยเท่านั้นนะครับ อ่าไม่ต้องใช้เยอะนิดเดียวนิดเดียว ครับ อ่าเราก็จะมาเริ่มขัด อ่า นำเส้นเครื่องเงินเนี่ยวางแนบกับพื้นนะครับ นั่นแหละ แล้วก็ถูไปทางเดียวกัน ตามลักษณะของชิ้น เครื่องประดับที่เราจะ ทำการจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีความแววขึ้นมานะครับ เราต้องขัดแบบนี้ไปเรื่อยๆ อ่านานแค่ไหนคือมันขึ้นอยู่กับ เรามองดูว่ามันขาวแค่ไหนเท่าที่เราพอใจไหมดูจาก ตัวสำลีนะครับสำลีมันจะมี ตัวสีมันดำออกมานะครับ ตอนนี้เราก็จะสังเกตได้ว่าเนี่ยสร้อยเนี่ยมีความเงาขึ้นมานะครับ ทางด้านขวานะครับ ด้านขวา นะจะเกิดด้านขวาคือด้านที่เราขัดนะฮะมันจะเกิดความเงางามใสขึ้นมาเลยนะครับ แตกต่างกับด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายจะดำนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปนำไปล้างในขั้นตอนสุดท้าย การล้างเนี่ยมันก็คือเพียงแต่เรามีการน้ำร้อน มี น้ำอุ่น มีซัน ไลต์หรือน้ำยาล้างจานทั่วไปนี่นะครับ นำมาผสมกับน้ำอุ่น เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำสร้อยเนี่ย ลงไปล้าง อ่าต้องใช้แปรงขัดนะ เราจะเห็นว่ามันจะมีคราบดำๆออกมา อ่า แปรงด้านนี้เลยครับเนี่ยด้านนี้เลย ฝั่งที่เราขัดนะ โอเคครับ เพียงเท่านี้เราก็จะเห็นแล้วว่า <coughs> มันมีความ เงางาม แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยครับ เราก็จะจบการ สาธิตวิธีการขัดเครื่องเงินแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เราก็อยู่ของเราเฉยๆ
อ๋อ คุณคุณดูสิเนี่ยพลอยเราหลุดจี้ที่พลอยเราหลุดทำไงดีเนี่ยต้องไปหาช่างไหมเนี่ย เดี๋ยววันนี้เราจะขายของงานด้วย เนี่ยคุณดูให้หน่อยสิ จะทำยังไงได้บ้าง
ไหนขอดูหน่อย มันหลุดยังไงล่ะเนี่ย
มันหลุดออกมาเลยเนี่ยค่ะ ไม่ได้ใส่นานเลยค่ะ
อ๋อ
มันก็เลยหลุด
แบบ แบบนี้เหรอ แบบนี้ไม่ต้องไป่หาช่าง
ใช
นี่เราทำกันเองก็ได้นะ
จริงเหรอคะอืมมันง่ายอย่างนั้นเลย
จริงครับ ใช่ มันง่ายๆเลยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมมันจะมีตรงเนี้ย
อืม แต่เราไม่มีเครื่องมือนะ เราไม่มีเครื่องมือเหมือนช่างนะ
เออ เนาะเรา
จะทำยังไงดีเนี่ย
เรามีอะไรที่มันปลายแหลมๆเล็กๆไหมล่ะ
ปลายแหลมๆเล็กๆเหรออืม
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราโอ้เรามีกุญแจกุญแจได้ไหม
ไหนลองเอามาดูซิ
กุญแจ เป็น
กุญแจได้เปล่า
ได้เดี๋ยวลองดูนะคะ เดี๋ยวนะ อันนี้ล่ะ อันนี้ใช้ได้ไหม กุญแจเราใช้ได้ไหม
อ๋ออันนี้ใช่ไหม ใช้ได้ นี่เดี๋ยวลองลองทำดูนี่นะเนี่ยอยากอยากลองทำไหมอ่ะ
อืม อยากอยากอยากเราจะได้ซ่อมเป็นแล้วอย่างแหวนอย่างอย่างที่เป็นอย่างอื่นที่มีเป็นหัวพลอยคล้ายๆอย่างเงี้ยเราสามารถทำเองได้ไหมถ้าเราทำเป็นอันเนี้ย
เนี่ยเนี่ย นี่ ได้ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยอ่าเพียงแต่ว่าถ้ามันมีลักษณะเป็นปลายแหลมๆเป็นหนามอะไรแบบนี้นะครับมันสามารถซ่อมได้ด้วยตัวเองได้เลยนะ
เหรอคะโอ้ อืมค่ะค่ะ
เพราะใช่เพราะโดยหลักการแล้วเนี่ยเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราเอาพลอยเข้าไปวางแล้วเนี่ยอ่ามันมีตัวล็อกอะ สามารถที่จะหนีบพลอยตัวนี้อยู่ได้เนี่ยมันก็สามารถที่จะอยู่ได้
อืมค่ะ
อ่าเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวคุณลองหัดเลยเผื่อวันหน้าหลุดอีกคุณจะได้ไม่ต้องวิ่งไปหาช่าง
เอาได้ค่ะดีค่ะดีค่ะ อืมดีค่ะดีค่ะ
อ่าลองเลยครับ
เอาเริ่มยังไงดีคะเริ่มยังไงดีคะ
เนี่ยเดี๋ยวคุณเอาเอาตรงพลอยเนี่ยใส่เข้าไป
เอาอันนี้นะคะคุณอันนี้นะคะ
ใช่ใช่วางเข้าไปในนี้เลยเนี่ย
อ๋อโอเคโอเค
ใส่ร่องหนามด้านนี้ก่อน
ด้านไหนคะด้านไหน
ยัดเข้ามาด้านนี้เนี่ยด้านที่งออยู่แล้วอ่ะ
อ๋อโอเคด้านนี้นะคะเดี๋ยวนะ
อ่า อืม
มันก็ลื่นเหมือนกันนะเนี่ยคุณ
อืม
โอเคค่ะ
นี่เลยเนี่ย เนี่ยเสร็จแล้วคุณเอาปลายกุญแจมาดันหนามนี่
อืม ปลายกุญแจตรงไหนคะ
เนี่ยดันหนามตัวเนี้ย
ตรงไหนคะนี่เหรอคะ
ใช่คุณจับตัวพลอยไว้ด้วย
นี่นะคะ อืมจับตัวพลอยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เนี่ยแล้วก็ดัน
อ๋อให้เขาอยู่ใช่ไหม
ให้แน่นหน้า
อ๋อให้แน่นหนา
นั่นแหละ
อ๋อแล้วก็กดลงไปเลยนะคะ
ใช่กดลงไปเลย
อืม อืม
อืม
ถูกไหมคะ
ใช่ใช่เนี่ยฝั่งนี้ด้วยนี่อันนี้
ค่ะ ฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้นะคะ
ใช่ นั่นแหละ
อืมนี่ค่ะ
นี่ เนี่ยมันยังหลวมๆอยู่นะต้องกดให้สนิทเลย
เหรอ เหรอคะไหนไหนคุณลองสาธิตให้ดูดีกว่าลองทำให้ดูหน่อยสิ
นี่คุณดู
ค่ะ อืม
อืม
เข้าใจละอ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊ะแล้วเวลาเรากดนี่เราต้องกดคือรอบรอบคือจะกดจุดไหนเลยเลยก็ได้หรือเปล่าคะหรือว่าต้องไปตามลำดับ
ใช่ ก็ดูว่าหนามไหนมันหลุดไงคือเมื่อกี้มันหลุดอยู่สองหนามไงหนามนี้กับหนามนี้ใช่ป่ะแต่ถ้ามันไม่หลุดหลุดทุกหนามเลยคุณก็ต้องเนี่ย
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
เอาฝั่งตรงข้ามก่อนไงมันจะได้ง่าย
อ๋อค่ะ
ฝั่งที่อยู่ตรงกันข้ามกันตรงไหนก็ได้แล้วก็ฝั่งนี้ฝั่งที่อยู่ตรงกันข้ามกันนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ดูว่าเออมันโอเคหรือยังมันหลวมไหมมันอะไรไหมเผื่อว่าเดี๋ยวจะไปหลุดอีก
อืม อืมค่ะ
ใช่ไหมเนี่ย โหเม็ดนี้เจ็ดแปดแสนเลยนะ
อื
ถ้าหายไปเสียดายแย่
ม ใช่เลยค่ะ
เนี่ยไหมเนี่ยเท่านี้
อืมง่ายมากเลยนะคะเนี่ย
ครับ
อือหือ
เนี่ยเป็นวิธีง่ายๆที่เราสามารถซ่อมเครื่องประดับได้ด้วยตัวเองนะครับ เนี่ยวันนี้ก็สาธิตมีเพียงเท่านี้แหละครับต่อไปคุณก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองได้แล้วครับ
อ๋อ อืมขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบการสาธิตเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ